สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนผนัง ตรงนี้ครับที่ยังไม่ได้ มีการปิดไว้ โดยใช้วัสดุที่ผมมีอยู่ในบ้านนะครับ อาจจะเป็นวัสดุเหลือๆต่างๆเนี่ยมาทำนะครับ เพื่อที่จะประหยัดงบประมาณ เดี๋ยวเราลองมาดู วิธีการแล้วก็ขั้นตอนแล้วก็วัสดุกันนะครับ เผื่อว่าจะเป็นแนวทางแล้วเป็นไอเดียได้ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดหนาประมาณ สี่มิลลิเมตรครับ เป็นเศษที่เหลืออยู่จากงานเก่าๆเลยครับ ก็โดยเริ่มต้นเลยผมก็จะเอาแผ่นตัวสมาร์ทบอร์ด สี่มิลนั่นแหละครับ มาปิด บริเวณช่องว่างตรงนี้ก่อนให้หมดเลย วิธีการเนี่ยผมก็จะไปวัดมาครับว่าระยะความสูงเนี่ย ของแต่ละฝั่งนะครับที่มันอยู่บนคานไม้เนี่ย มีความสูงเท่าไหร่ แล้วเราก็จะมาตัดตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ด สี่มิลตัวนี้ครับ โดยวิธีการตัดเนี่ยผมจะไม่ใช้ตัวลูกหมูนะ เพราะว่ามันมีขนาดความหนาอยู่แค่ สี่มิล เราสามารถใช้คัตเตอร์เนี่ยในการกรีดนะครับสัก สี่ห้า ครั้ง แล้วก็บิดออกแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นวิธีการยึดเนี่ยนะครับ ก็ความจริงเนี่ยพอท่านแนะนำจริงๆผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นสกรูยิงก็จะดีแต่ว่าผมขึ้นคนเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็อาจจะต้องใช้วิธีที่มันสะดวกหน่อยก็จะเป็นตัวแม็กนะครับแม็กที่ผมเคยซื้อมานะครับแม็กของ ดีวอล ตัวนี้สามารถใส่เป็นลูกตะปูและยิงอัดเข้าไปได้เลยครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันทำให้ผมเนี่ยทำงานได้สะดวกดีเหมือนกันนะครับ แล้วเราอาจจะ เพิ่มความแข็งแรงโดยการยิงสกรูเนี่ยเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับ แต่เนี่ยมันก็เป็นการติดเบื้องต้นนะที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถติดตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ด สี่มิลเนี่ยติดกับตัวผนังเนี่ยได้ง่ายครับ พอเราจับขึ้นไปแล้วเอาแม็กเนี่ยเข้าไปยิงได้เลย จะเห็นว่าเวลาเรายิงแม็กเข้าไปนะครับ ไอตัวตะปูเนี่ยมันก็จะฝังเข้าไปนะครับ เสมอกับตัวแผ่นของสมาร์ทบอร์ดเลยครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมก็จะวัดนะครับหัวท้ายความกว้างนะครับของตัวแผ่นเนี่ยที่เราจะใช้จากนั้นเนี่ยผมก็จะมา ตัดตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ด สี่มิลครับโดยใช้คัตเตอร์ของเราเลยครับ จะเห็นว่าตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ด สี่มิลเนี่ยสามารถที่จะใช้คัตเตอร์ตัดกรีดลงไปนะครับ แล้วก็บิดหักได้เลยอย่างง่ายเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยิงติดกับตัว คานไม้หรือว่าคานเหล็กของเราได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะได้เป็น ผนังนะครับที่ติดด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดแล้ว ถัดมาเนี่ยผมก็มาคิดครับว่าผมจะใช้อะไรปิดผนังดีนะครับ ต้องโดยต้องเป็นวัสดุที่เบาด้วยนะ ที่ผมคิดต้องเบาด้วย แล้วก็ มีอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้งานเนี่ย ผมก็ไม่ได้เจอเป็นเศษไม้แบบนี้นะครับ ที่ผมมีอยู่เป็นเศษไม้สน เป็นไม้พาเลทอะไรพวกนี้นะครับ เอามาทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้ผมจะใช้ประโยชน์จากเศษไม้พวกนี้ครับ โดยวิธีการของผมเนี่ยคือผมจะใช้ลายไม้ของเขาครับ คือตรงตรงลายไม้ของเขาเนี่ยถ้าเราผ่าออกมานะครับ ตรงกลางเนี่ยมันจะได้ลายไม้ที่เป็น ลายไม้ธรรมชาตินะครับ แต่มันก็อาจจะมีรอยตะปูอะไรต่างๆ ที่มันเคยโดนตี ตะปูมานะครับ ตรงนี้ แต่ผมก็จะใช้ ไม้เขาเนี่ยลักษณะแบบนี้ไปเลยนะครับ เป็นลายธรรมชาติของเขาไปเลยนะ มีรอยตะปูบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็รวบรวมเศษไม้ต่างๆมา แล้วก็มาผ่าตรงกลางครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ให้หาไม้ที่มันมีขนาดเท่าๆกัน เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยจัดเรียงนะครับ ได้ง่ายกว่านะครับ ถ้ามีขนาดความหนาที่เท่ากันนะครับ นี่นะครับ จะได้ออกมาแบบนี้เลย เป็นลายไม้ธรรมชาติเลยครับ อาจจะมีเศษเล็กเศษน้อยก็ใช้ได้หมดนะครับ สำหรับในเรื่องของไม้เนี่ยเราก็ลองหาดูว่าเรามีเศษไม้แบบไหนอย่างไรนะครับ และทีนี้วิธีการติดเนี่ยก็ใช้วิธีการก็คือผมจะใช้เป็นกาวตะปูเลยครับ ตัวนี้ก็คือต้องบอกว่าง่ายที่สุดแล้วที่ผมคิดนะ เราสามารถใช้กาวตะปูเนี่ยนะครับ แปะลงไปด้านหลังของไม้ครับ แล้วก็ไปแปะกับตัวผนังสมาร์ทบอร์ดที่เราแปะไว้กับผนังได้เลย ต้องบอกว่าแน่นนะครับ ที่ผมลองแปะดูเนี่ยคือแน่นเลยแหละ แต่ผมคิดว่า ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะเปลืองนิดนึงนะ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งหลอดเนี่ยผมใช้ได้ประมาณห้าแถวเองนะนะครับ ทั้งหมดเนี่ยในงานนี้เนี่ยผมใช้กาวตะปูไปประมาณ สี่หลอดครับ หลอดนึงก็ตกหนึ่งร้อยบาทนะ จะเสียค่ากาวตะปูไปเนี่ยประมาณสี่ร้อยบาท นะครับ ในงานนี้ที่ผมเสียเงินหลักๆเลยคือค่ากาวตะปูนั่นเองนะครับ สี่ร้อยบาท จากนั้นเราก็ไล่ติดไปเลยครับ คือโดยชั้นแรกเนี่ยคือผมบอกว่าเป็นชั้นที่สำคัญที่สุดนะครับ เราต้องเซตระดับชั้นแรกให้ดี ชั้นที่หนึ่งนะครับ เพราะถ้าชั้นที่หนึ่งไม่ตรงเนี่ยนะครับ ชั้นอื่นมันก็จะเอียงไปด้วย แต่ถ้าชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราเราทำระดับมาดีนะครับ เราเราก็จะเรียงระดับชั้นต่อไปเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยครับ ในส่วนของกาวตะปูที่ใช้เนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ เราสามารถที่จะเลือกซื้อมาใช้งานได้ นี่ครับ เราก็ ติดกาวตะปูไปเลยนะครับ ผมจะติดเป็นจุดเอานะครับ ไม่ได้ติดแบบทั่วแผ่นของไม้ ติดเป็นจุดๆสักสามจุดนะครับ หัวกลางท้าย แล้วก็เอาไปกดแปะกับผนังสมาร์ทบอร์ดที่เราได้แปะไว้กับผนังเลยครับ มันก็จะทำให้เกิดเป็นผนังนะครับ ที่เกิดจากตัวแผ่นไม้ที่เราได้ผ่าออกมานะครับ เป็นลายที่แบบ จะไม่ จะไม่มีรูปแบบสักเท่าไหร่นะครับ จะเป็นรูปแบบแบบแรนดอมไปเลยนะ ผมก็ติดแบบแรนดอมเลยนะ ไม่ได้เลือกว่าเอาต้องเอาแผ่นไม้ตัวนี้มาต่อแผ่นนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวแผ่นไม้ที่ได้มาเนี่ยติดแบบมั่วๆไปเลยนะครับ ถัดมาครับไอ้ตัวแผ่นไม้ไอ้ชุดแรกที่ผมได้ทำไปเนี่ยมันหมดแล้วผมก็เลยไปหาเศษไม้ แบบอื่นมาจะได้เป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีตะปูน้อยลงครับรูตะปูต่างๆเนี่ยน้อยลงแล้วก็ไม้เนี่ยมันก็จะเรียบมากยิ่งขึ้น แต่ลายไม้ก็ใกล้เคียงกันอยู่ครับก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าแนะนำจริงๆถ้าใครจะทำเนี่ยควรที่จะหาลักษณะของลายไม้เนี่ยที่มันมีความเหมือนกันนะทั้งหมดก็จะทำให้ ผนังสวยกว่านะที่ผมมองดูนะแต่ของผมเนี่ยคร่าวๆก็คือโดยรวมแล้วมันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เนี่ยเราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับหลังจากติดเสร็จแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่ากาวตะปูเนี่ยแน่นอยู่พอสมควรครับไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะครับเพราะของผมเนี่ยลองจับดูก็ไม่หลุด ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการทำสีครับผมก็จะใช้สีของ วูดเทคนะครับเป็นตัว ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามหนึ่งศูนย์สาม เป็นสีวอลนัทครับตัวนี้เนี่ยข้อดีคือเป็นทั้ง ยูรีเทนด้วยแล้วก็เป็นสีย้อมไม้ด้วยในตัวเลยทารอบเดียวทาแค่ตัวเดียวเนี่ยคือจบเลยนะครับจะทาหนึ่งรอบหรือสองรอบก็ได้ อย่างของผมเนี่ยผมคิดว่าจะทาสักแค่หนึ่งรอบก็พอเดี๋ยวเราลองไปดูการทากันนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะทานะครับตัว สีย้อมไม้นะครับที่ผมได้บอกไปข้างต้นได้เลยนะครับทาให้รอบเลยให้ทั่วเลยครับ ซึ่งจะเห็นว่าสีวอลนัทเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยลักษณะของไม้มันก็จะดูแบบทำให้ไม้เนี่ยมีความแบบ เข้มขึ้นแล้วก็เป็นสีแบบเก่านะครับทำให้ลายไม้เนี่ยเป็นแบบไม้เหมือนไม้เก่าอะครับผมเลยชอบสีนี้นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ สีวอลนัทเนี่ยเป็นหลักๆ เนี่ยครับหลังจากทาเสร็จเดี๋ยวเราลองไปดูหลังทาเสร็จกันนะครับ นี่นะครับหลังจากทาเสร็จแล้วนี่ผมทาแค่หนึ่งรอบนะครับถ้าใครอยากได้เข้มมากกว่านี้อาจจะทาสักสองรอบนะสีก็จะเข้มมากยิ่งขึ้นแต่ผมเนี่ยคิดว่าแบบนี้กำลังดีละผมก็เลยจะใช้แบบนี้นะครับก็เป็นไอเดียนะครับที่ผมอยากจะมานำเสนอเผื่อใครเนี่ยอยากจะเปลี่ยนผนังบ้านนะครับหรือผนัง อะไรก็ตามนะแถวบ้านเราเนี่ยสามารถที่จะใช้วิธีนี้นะครับหาเศษไม้หาวัสดุที่มีในบ้านเนี่ยมาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับก็เป็นแนวทางและเป็นไอเดียที่จะสามารถนำไปทำได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นไอเดียที่สามารถนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับผม ก็สวัสดีนะครับ